สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะฮะ ครับผมเมื่อวานเอาเจ้าโปรเจเจมาจอดนะฮะก็เมื่อวานเราไปเปลี่ยนยางมาแล้ว4เส้นนะแล้วก็ ซื้ออะไหล่ช่วงล่างด้านหลังที่มันดังนะบูทข้างหลัง วันนี้ช่างก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะ คันนี้วันนี้ก็เหลือ เช็คระบบแอร์นะฮะ แล้วก็ล้างแผงแอร์ข้างหน้าหน่อยแล้วก็นี่นะฮะ ถ้ามันเครื่องเฮียอาร์มมึงซื้อเข้ามาตะกี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับของเฮียอาร์มใช้ประจำกับผมของปั๊มเขียวนะปั๊มเขียว PT 15,000นะครับ 15,000แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะคันนี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากอู่ซ่อมนะฮะเราก็จะไปต่อกันที่อู่สีนะครับ คันนี้จะเก็บสีประมาณ3ชิ้นนะฮะ นะครับก็มีฝามีกันชนนะชิ้นแรกกันชนหน้านี้นะฮะ ให้ดูก่อน นี่ครับกันชนหน้าตัวนี้นะที่เฮียอาร์มจะเก็บ1ชิ้นนะครับ แล้วก็2ชิ้นนะฮะ โดยรวมจุดอื่นสียังสวยอยู่นะครับนี่นะหลังคาก็ยังสวยนะด้านข้างสียังสวยนะครับ แล้วก็ชิ้นที่3คือตัว ฝากระโปรงท้ายนะฮะ จะเก็บงานสีแค่3ชิ้นนี้นะครับ ส่วนริ้วรอยนิดๆหน่อยๆก็อันนี้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราขัดสีเอานะฮะ นะครับ ก็ไม่อยากให้ราคามันโดดไปมากนะครับเพราะว่าเราเป็นรถหลักหมื่นราคามอไซค์ฮะราคามอไซค์แต่เฮียก็เก็บงานให้นะไม่ได้ขายตามสภาพนะคันไหนขายตามสภาพก็จะแจ้งเลยว่าขายตามสภาพนะฮะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวรอช่างมาถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเกียร์นะให้เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวนะรถหลักหมื่น ราคามอไซค์ก็เก็บงานให้เหมือนกันนะฮะ สำหรับท่านใดสนใจก็จะโทรสอบถามไว้ก่อนหรือว่าจะจองไว้ก็ยินดีนะ 0902757798 นะครับผม ไม่ต้องกลัวฮะ จะมัดจำหรือจะจองไม่ต้องกลัวนะครับวิดีโอคอลมาหาเฮียอาร์มนะครับเห็นหน้าเฮียอาร์มเห็น book bank เห็นบัตรประชาชนทุกอย่างนะครับ เราชัดเจนนะฮะ นะครับ สำหรับท่านที่จะให้ขับส่งนะ ครับจะจองไว้ก่อนก็ได้นะครับยินดีนะหรือจะมาดูรถที่บ้านเฮียอาร์มได้เลยนะ เดี๋ยวเก็บงานเสร็จก็เดี๋ยวเปิดตัวนะครับ เหลืองานสีนะฮะ ภายใน ซักฟอกใหม่นะให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ คันนี้จะหุ้มเบาะเพราะว่าสั่งผ้าหุ้มเบาะมาแล้ว นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไงก็ติดตามกันไหมฮะ ส่วนคันนี้เพิ่งมานะเจ้าวอลโว่คันนี้ไม่เก็บงานนะคันนี้เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ ระบบแก๊สอย่างเดียวแก๊สล้วนๆเลยนะฮะสีสวยรอบคัน คันนี้เอาไป 35,000ครับใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะแต่ว่าจะลงขายอยู่ 38,000เผื่อต่อรองนะ 35,000จบได้เลยครับวอลโว่ ส่วนคันนี้ก็เดี๋ยวรอนะฮะโปรติเจเดี๋ยวรอก่อนนะฮะ เก็บงานเสร็จก็เปิดตัวขายทันทีครับ เพราะว่าลงขายราคาตัดตามสภาพแล้วลูกค้าจะไม่ค่อยชอบนะฮะ เดี๋ยวเอาไปสภาพจบๆคีนๆดีกว่าครับ 0902757798 เฮียอาร์มคนรักรถโคราชพร้อมบริการทุกท่าน สวัสดีครับผม